บัญชีคนไทยหมายถึงอะไรก็คือหมายถึงคนที่มากดไลค์รูปภาพ IG เราจะเป็นคนไทยค่ะ ซึ่งบัญชี Account มีตัวตนจริงๆ เป็นคนเล่นจริงๆนะคะ ไม่ใช่บอท นอกจากนี้นะคะยังเป็นขั้นตอนที่ทำง่ายปลอดภัยและก็ไม่ใช้รหัสผ่าน ใช้แค่เพียงลิงก์ IG ค่ะในการเพิ่มไลค์ นอกจากนี้นะคะยังถูกต้องตามหลักของ IG 100%ดังนั้นนะคะไม่ต้องห่วงเรื่อง Account โดนเด้งหรือว่าโดนแบนเลยนะคะ Hello สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับอุ้มเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ ในวันนี้นะคะอุ้มจะมาสอนวิธีการเพิ่มไลค์ IG แบบบัญชีคนไทยแท้ค่ะ รับรองว่าปลอดภัยแน่นอน เอาละค่ะ คนไหนพร้อมแล้วนะคะ เราไปติดตามพร้อมกันได้เลยในคลิปนี้มีคำตอบ
เริ่มจากนะคะไปที่เว็บไซต์ pumpfor.com นะคะ จากนั้นนะคะก็ล็อกอินอีเมลกับ password ได้เลยค่ะเพื่อนๆ หัวข้อการบริการนะคะ เลือก Instagram ค่ะ
แพ็กเกจนะคะก็ให้เรียกคำว่าไลค์รูป IG คนไทยค่ะ ตรงลิงก์นะคะก็ให้นำลิงก์รูปภาพ IG มาใส่ค่ะ วิธีคัดลอกลิงก์รูปภาพนะคะ ก็เปิดโปรแกรม IG ขึ้นมาค่ะ เลือกรูปภาพมา1รูปเนาะ คลิกจุด3จุดด้านบนขวามือนะคะ จากนั้นก็กดคำว่าลิงก์ค่ะ เท่านี้นะคะ เพื่อนๆก็จะได้ลิงก์รูปภาพแล้วเนาะ
นำลิงก์ที่ได้มาวางในช่องลิงก์เลยค่ะ ตรงช่องจำนวนนะคะ ก็ให้ใส่จำนวนที่เราต้องการจะทำไลค์ค่ะ แล้วก็กดสั่งงานได้เลยค่ะ ยอดเริ่มนะคะคือ 95 ไลค์นะคะ พอเริ่มมีคนมากดไลค์รูปภาพเรานะคะ ก็จะมี noti แจ้งเตือนแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆ จะสังเกตเห็นนะคะว่าเป็นคนไทยล้วนนะคะ จาก 95 ไลค์นะคะ ตอนนี้ก็ขยับเป็นที่ 119 ไลค์แล้วค่ะ อุ้มจะ refresh หน้าจอต่อเรื่อยๆนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ยอดก็ขยับไปที่ 142 ไลค์แล้วค่ะ ยอดยังคงทยอยขึ้นแบบต่อเนื่องเลยนะคะ เวลาผ่านไปไม่นานนะคะ ตอนนี้ยอดก็ขึ้นครบแล้วนะคะ ทั้งหมด 195 ไลค์ค่ะเพื่อนๆ
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนสำหรับคลิปการสอนเพิ่มไลค์ IG แบบบัญชีคนไทยแท้ จากในคลิปนะคะก็จะเห็นแล้วเนาะว่าคนที่มากดไลค์รูปภาพเรานะคะเป็นคนไทยค่ะ ซึ่งบัญชี Account มีตัวตนจริงๆ เป็นคนเล่นจริงๆด้วยนะคะ หากคนไหนกำลังมองหาร้านที่ดีและเชื่อถือได้นะคะ อย่าพลาดร้านนี้เลยทุกคนเขามีชื่อว่าร้าน Follow Thai นั่นเอง เพื่อนๆสามารถแอดไลน์ไปหาแอดมินได้เลยที่ไลน์ @ปั๊ม follow รายละเอียดนะคะ ตามด้านล่างจอนี้เลยค่ะ เวลาเพิ่มเพื่อนนะคะ อย่าลืมพิมพ์ @ ด้านหน้าด้วยเนาะร้านนี้นะคะ เปิดให้บริการทุกวันตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ มีแอดมินนะคะคอย support คอยตอบคำถามตลอดเวลาเลย หากเพื่อนๆนะคะ อยากปรึกษาเพิ่มเติม ทักไปได้เลยนะคะ รับรองว่าแอดมินร้านนี้เป็นมิตรนะคะ แล้วก็ใส่ใจกันให้บริการมากเลยค่ะ เอาละค่ะในส่วนของวันนี้นะคะ อุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ในวันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ